สวัสดีครับ วันนี้กีตาร์ที่เราลองตัวนี้ก็อย่างที่เห็นนะครับ เป็น Dhatarattha เป็นเกรด custom ของ Dhatarattha เขานะครับผมมันก็จะดูพิเศษขึ้นไปอีกนะครับ ตัวนี้ชื่อรุ่นว่า Dhatarattha Custom DST นะครับผมกีตาร์ตัวนี้นะครับเป็นสีไนโตรเซลลูโลสนะครับทุกคนไม้หน้านะครับทุกคนที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยนะทาง Dhatarattha เขาเรียกว่า Stabilized Burl Wood นะครับผมก็คือมันจะมีความเป็นไม้เป็นเรซินอย่างเงี้ยออกมาเป็นแบบสีสวยมากเลยทุกคนปะหน้ามาแบบนี้นะครับแล้วก็ด้วยความที่มันเป็นแบบนี้นะแสดงว่า หนึ่งลายต่อ หนึ่ง ตัวเท่ากับว่ามีตัวเดียวในโลกนะทุกคนกลับมาดูไม้หลังกันบ้างนะครับทุกคนไม้หลังเนี่ยเป็น one piece mahogany ถูกแล้วครับทุกคน one piece mahogany นะครับชิ้นเดียวเต็มเต็มแน่น ๆ มาเลยนะครับทุกคนส่วนคอก็ตามที่รู้กันนะครับ Dhatarattha โดยปกติก็จะเป็น quarter sawn maple นะครับผมแล้วก็ปะหน้าด้วย rosewood นะครับผมความพิเศษอีกหลาย ๆ อย่างของกีตาร์ Dhatarattha ตัวนี้นะครับผมก็คือ inlay ทุกคนเห็น inlay ไหม inlay โคตรสวยเลย inlay เป็นมุกแท้นะทุกคนใช้มุกแท้งานฝีมือ dot ตรงนี้นะครับก็จะเป็นเป็นพรายน้ำเนาะมันก็จะเรืองแสงในยามกลางคืนนะครับผมอะไหล่ก็จะเป็นลูกบิดล็อกสายนะครับผมแล้วก็เป็นคันโยกเป็น modern นะครับหกเสา modern แบบนี้นะ pickup hum สองตัว ซึ่งตัดคอยได้นะครับผมทุกคนเหมือนเดิมแล้วก็ selector สามทางครับแล้วก็ให้ที่ล็อกสายสะพายมาด้วยนะครับผมบุฟลอยมาแล้วเรียบร้อยนะครับ เมื่อกี้แอบลองมาแวบๆ ตอนตัด single coil ก็คือเสียงจีค่อนข้างน้อยมาก very good ถ้าพูดถึงนะ การซื้อกีตาร์ custom เกรดแบบนี้กับสเปคแบบนี้ในราคาแบบนี้มันก็ไม่รู้จะไปหาที่ไหนเหมือนกันนะ มันอาจจะมีนะ แต่ณเวลานี้ยังนึกไม่ออกว่ามันจะไปมีที่ไหนก็เห็นเฉพาะใน Dhatarattha สเปคของ Dhatarattha เนี่ยมันสุดเสมอหลายๆคนก็รู้กันอยู่แล้วเห็นมาหลายคลิปแล้วเนาะเดี๋ยวลองดูว่าเสียงมันจะเป็นยังไงกันนะ ไปฟังจากเสียง clean ก่อนเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวลองจาก pickup humbucking ก่อนแล้วกันเนาะฟังเสียง neck กันก่อนแล้วกันนะ เป็น hum ที่ออกไปทางโปร่งๆหน่อยเนาะสิ่งที่รู้สึกอีกอย่างหนึ่งก็คือความนิ่งเป็นความนิ่งที่เกินราคาอยู่ เมื่อกี้เราฟังเสียง neck เป็น humbucking แล้วนะ เดี๋ยวลองดู neck single coil ดูนะ เสียง single coil ก็เป็นเสียงที่ใสดี โปร่งดีแล้วก็ drop ไม่มาก ถือว่าเป็นเสียง single coil ที่ใช้งานได้ครับผม เดี๋ยวเราลองไปฟังเสียง overdrive กันดูนะ pick up ตัว neck humbucking นะ ก็เป็นเสียง drive ที่หนาติดนุ่มๆหน่อย แต่ว่าก็ปลายแหลมมันดีนะ เมื่อกี้ตอน clean มันก็จะแบบออกนวลๆหน่อยใช่ไหมแต่พอเหยียบ drive ปุ๊บเหมือนมันมีแหลมจิกๆโผล่มาให้เห็นนะ ก็โอเคเป็นเป็นโทนที่น่าจะเล่นสนุกดีนะครับผม โอ้พอเป็นเสียง drive คู่กันเสียงไม่ได้ drop เท่าไหร่ ถือว่าใช้งานได้นะครับผม มีอาการ twang โผล่ขึ้นมา เดี๋ยวผมลองตัด single coil ที่ตัว neck ดูก่อนนะ คราวนี้จะลองไปเปลี่ยนตัด coil ที่ bridge ดู แล้วก็ลองตัดคอยทั้งคู่ดู ก็จะมีโทนที่แตกต่างกันไปนะครับ ก็ถือว่ามีเสียงให้เราเลือกใช้เป็นโทนแบบพวกตระกูล sound effect ต่างๆอะไรเงี้ยให้เลือกใช้หลากหลายขึ้นอย่างเมื่อกี้ที่ผมลองใช้ดูนะ พอเวลาตัดคอยอย่างเช่นตอนตัดคอยตัว bridge อย่างเงี้ยมันก็จะได้อาการพวก Tele ที่มันเป็น single coil แล้วข้างหน้าเป็น hum อะไรเงี้ยนะแต่ที่ผมชอบเมื่อกี้ก็คือตัวนี้เป็น hum แล้วก็ตัวหน้าเป็น single coil รู้สึกว่าไอ้พวกโทนแบบนี้ถ้าเกิดว่าเอาไปใส่พวกเสียง overdrive ที่มันแบบปรับโทนให้มันเป็นท่อๆเป็นแบบออก phone หน่อยๆเป็นเอฟเฟกต์อะไรพวกนี้มันก็น่าจะเท่ดีเหมือนกัน หนาเหนียวแน่นตามสไตล์ humbucking นะครับผมก็เป็นเสียงที่ผมชอบเหมือนกันเวลาผมชอบเวลาเอามาใช้โซโล่อะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็พวกเวลาแบบพวกโซโล่ช้าๆน้อยๆโทนแบบเนี้ยผมว่าเพราะดีหรือว่าเวลาเอามาเล่นพวก picking นิดนึงอะไรพวกเนี้ย ไหนๆก็ไหนๆแล้วข้ามไปลอง high gain กันดูเลยแล้วกันนะครับ distortion กันบ้างนะ ก็เป็นเสียงของ Pick Up Bridge ไปเลย ถูกใจชาวร็อกสมัยใหม่แน่นอนนะครับ โทนแบบนี้ <laughs> ไหนๆละพวก humbucking แบบนี้ยังไงก็ต้องลอง pick up ตัว neck ด้วย เพราะว่าเสียง high gain ของตัว neck ที่เป็น humbucking มันก็เป็นเสน่ห์ของมันอย่างหนึ่งนะเขาเรียกฝรั่งบางทีเขาเรียกเสียงอะไรนะเขาเรียกว่าเสียง woman cry อะไรเงี้ยครับเดี๋ยวเราลองกันดูนะว่ามันจะออกมาเป็นยังไง หวานหวานเศร้าสำหรับคนที่ต้องการเล่นเพลงที่ออกไปทางร็อกสมัยใหม่ น่าจะชอบกันเพราะว่าด้วยฟังก์ชันจากตัวมันเนี่ยมันค่อนข้างจะตอบสนองอะไรแบบนั้นพอสมควรนะครับผมแล้วถามว่ามันแจ๊สได้ไหมมันก็แจ๊สได้นะเนี่ยทุกคนลองดูสิ มันก็ไปของมันได้เหมือนกัน เป็นกีตาร์ที่ค่อนข้างเล่นได้กว้าง แต่ว่าถ้าเป็นสายที่ชอบความ modern นะ อยากได้ custom shop คุณภาพสูงๆ ในราคาที่แบบพอจะสู้ไหวและจับต้องได้นะครับ ก็แนะนำ Dhatarattha ตัวนี้เหมือนกันนะครับผม ใครสนใจก็มาลองที่ Music Plant กันเอาเองแล้วกันนะจ๊ะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้ว คลิปหน้าเดี๋ยวจะเป็นกีตาร์ตัวไหนเดี๋ยวเรามาว่ากันอีกที วันนี้ไปก่อนแล้ว สวัสดีจ้า